คือสวัสดีเช้าที่สดใสนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันที่สามแล้ว โอ้ย น่าสุดมากเลย ถ่าย <laughs> ตอนนี้เราตื่นแล้วนะคะ แต่ว่า คือจริงๆอีกห้องนึงมันก็ตื่นแล้วแหละ แต่ว่าก็คือ รอเพื่อนเข้าห้องน้ำอยู่ อ้าว ออกมาแล้วนี่แพนทักทายหน่อยเช้าแล้ว <laughs> อีกสองคนเลยนี้ เดี๋ยวเราปลุกแล้วก็ไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้ต้องเช็คเอาท์ตอนเที่ยง <gasps> โอ้ย โอเค เดี๋ยวไปกินข้าว อ๋อ เมื่อวานตอนกลางคืนก็ไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว เพราะว่าเรากลับมาก็ยมกันมาก แยกย้ายกันอาบน้ำ แล้วก็ดูพี่มาพี่พี่นาค ดูพี่นาคแป๊บนึง โอเค เริ่มหลับ เริ่มหลับ แล้วก็แยกย้ายกันนอน
ตอนจบหันมาอีกที
เราแค่แล้ว
ไม่เหลือ เหลือใครดูแล้ว
ก็คือแบบ เอ๊ะ มันน่ากลัวตอนไหนจำไม่ได้แล้ว
ผีมาหลอกใช่ไหมเราหลับหลบผีไง
เออ หลอกผี
เออหลอกผีอีกที
โอเค ก็ ไว้ดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรบ้าง ไป
ตอนนี้นะครับเราซาวน่าเสร็จแล้ว เรากำลังจะเป่าผมแล้วก็กลับนะครับ Let's go หลังจากที่นะครับ เราแช่มาเรารู้สึกว่าเราต้องกินน้ำครับ เราต้องกินน้ำ
แล้วทำไมไม่กดน้ำเย็นนะครับ
โอเคโอเคครับมีน้ำเย็นมีน้ำเย็นด้วยครับ นี่
ดาราดารา
นี่ yes
กินน้ำชอบกินน้ำนี่นี่ดาราดารากินน้ำครับ
แล้ว แล้วกินน้ำครับ ครับ
อุ้ย
อร่อยสดชื่นเนสเล่เพียวไลท์ครับเอ้ยไม่ใช่
ค่ะทุกคนตอนนี้เราออกจากโรงแรมแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาอืม
ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสิบแปดครับ
บ่ายโมง
สิบหก
ไอหม่งไอกาเพี้ยน
ไม่เร็วสองนาทีไงเร็ว
กูมองของมึง
เดี๋ยวมองพระอาทิตย์ให้ก่อน
สองนาที
นั่นแหละค่ะ
เฮ้ยน้ำมันเปลี่ยนสีเหรอ
ก็บ่ายโมงสิบหกนะคะ
น้ำอะไร
เนี่ยลงมาเนี่ย
อุ้ยเออว่าน้ำฟ้า
เอ้ ย
อุ้ย
เรีย detail detail ครับ
โลมาเปลี่ยนสี
พัทยาดีเทลครับขอตั้งชื่อว่าพัทยาดีเทล
วันนี้มันศุกร์ปะวะสีฟ้า
อุ้ย
อุ้ยพอดี
วันพฤหัส
ใช่เหรอเอาวันนี้มันพฤหัส
อุ้ย แพร
จบ
นับวันนับคืนเนาะ
time zone ผิด time zone
<laughs> โอเคเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่
ลิปลี
สู้
ลิบลิวหมายถึงอนาคตหรืออะไร
ใช่
ใช่
ใช่ด้วย
ค่ะก็จะไป Ripley กันนะคะ ไปดูว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง
เฮ้ยฮาร์เบอร์แลนด์
คือพวกเราก็คือเด็กน้อย กลุ่มเด็กน้อยห้าคนห้าสหายสายฮา
เมื่อวานยังเป็นผู้เกษียณอายุราชการอยู่เลย
โอ้ยใช่
วันนี้ย้อนย้อน
คือคือเราอยากเป็นอะไรเราก็เป็นนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไทย คนไทยแปลว่า
อิสระ
อุ้ยเก่งอ่ะเราได้ทุกมุกเลย
<laughs>
โอเค ไปเจอกันที่ Ripley ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Ripley แล้วนะคะ โอ้ my god โอ้ my god ทำไมมีแต่ผีเมื่อกี้นี้ อ่ะเล่าประสบการณ์ก่อน คือเดินเข้ามาแค่เดินเข้ามาปุ๊บเป็นยังไง เจอผียัง
ยังไม่เจอผีแต่ว่าเจอพี่บอกว่าระวังผีหลอกนะ
แล้วผีหลอกปะผีหลอกนี่เป็นยังไง
แล้ว พอพี่พูดปุ๊บโหขนหัวนี่ลุกมาถึงตรงนี้เลย ลุกเลยขนขนลุกมาเลย
เอากลัวกลัว
แบบเออก็แบบ
ปวดขี้โอ้ยใคร
เราจะเดินดูรอบๆก่อนแล้วก็ดูว่าเราจะเล่นอะไรกันนะคะ ไปดูกัน เราเล่นไปแล้วนะคะสามอัน เล่นอะไรไปบ้างคะ
หลบเลเซอร์ แล้วก็ ห้องเขาวงกตกระจกแล้วก็
พับจี
ยิงยิงปืน
ยิงปืน
ปืน
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้เราจะ เจอมิสเตอร์บีนนะคะ
นี่
ก็เลยขอเขาถ่ายรูป มาเขาถ่ายแล้ว
แต่ว่าเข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 าไม่เขาไม่ตอบ
เออเขาไม่ตอบ
ไม่น่าอย่างนี้คือ
ได้
อืม
มา
ถ้ายิ้ม
มา เอาถือถือ
ให้พี่เขาถ่ายให้ไหม
ถือหน่อย หนึ่ง
เฮ้ยมึงมึงหลบดิ
เดี๋ยวเรียกพี่เขามาถ่ายให้ไหม
หนึ่ง สองสาม คนตอนนี้เราอยู่ที่ อยู่ที่ไหนนะ
นั่นดิอยู่ที่ไหนวะ
ที่ที่แบบเออเป็นแบบคล้ายๆจุดชมวิวมั้งคะก็คือเป็นที่ถ่ายรูป ก็มาถ่ายรูปกันชมวิวนิดหน่อยแล้วก็ไปกินข้าวเสร็จแล้วก็กลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ โอเค ไปดูกัน ตอนนี้เรามาที่ร้านอาหารแล้ว เราอยู่ที่ร้าน
ปูเป็น
เอออันนี้ก็คืออาหารมาแล้วนะคะว้า แบบติดแกรมมากวันนี้
มื้อสุดท้ายมื้อสุดท้ายก่อนกลับ
จริงค่ะ แล้วก็ไปดูพวกเรากินกันนะคะ
ว่าเซิร์ฟมันให้เต็มเลย
ค่ะ ตอนนี้เรากิน
ไม่ยาก
เสร็จแล้ว
ข้าวเสร็จแล้ว ใช่ ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ
ในที่สุด
คลิปนี้ก็จบ
หลังจาก
ที่ร้านนี้แล้วกัน โอเค อยากพูดอะไรปะ
ไม่ไม่จบไม่จบไม่จบ
ก็
ไม่จบไม่จบไม่จบเก็บความ
คลิปนี้ยังไม่จบเดี๋ยวรอเจอกันทริปหน้า
อี พี นี้ไม่รู้ on ตอนไหน on เผลอ on ตอนไปเที่ยว อี พี หน้า
อ่ะจะพูดอะไรไหม
บาย
เจอกันครับบ๊ายบาย
ต้องเรียนไปด้วยน่าสงสารมาก สุดยอดคือสปิริตนะ สปิริตคุณหมอ
วิชาการรุ่นวิชาการรุ่น
มาเที่ยวก็ยังต้องเรียน
ใช่ มาเที่ยวยังต้องเรียน โอเค งั้น สำหรับทริปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันทริปหน้า